สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ก็จะเป็นขณะที่ผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์นั้น บอกว่าได้เตรียมสมบัติ สอง ชิ้น อย่างหอคอยดวงดาวกับเกาะหายนะไว้ให้หลัวเฟิงนะครับ และถึงแม้ว่าหลัวเฟิงจะไม่เคยเห็นเกาะหายนะด้วยตาตัวเองเลย แต่ก็ถือว่ามีวาสนาต่อกันอยู่บ้างนะครับ จากนั้นผู้อาวุโสผูถีก็ได้อธิบายต่อไปว่า เกาะหายนะนั้นก็คือเกาะรบพิเศษ ที่ท่านอาจารย์จั่วซานเคอร์สร้างขึ้นมา เพื่อให้หลัวเฟิงโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมันก็มีความสามารถในการสร้างร่างแยก และไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะระดับสูงใด ๆ ที่หลัวเฟิงเคยครอบครอง และไม่เคยครอบครอง ก็ล้วนแต่มีต้นกำเนิดมาจากเกาะหายนะ ที่สำคัญก็เป็นสมบัติล้ำค่าที่แม้แต่เจ้าแห่งจักรวาลก็ยังจะต้องอิจฉานะครับ หลัวเฟิงที่ได้ฟัง เขาก็รู้ได้ทันทีนะครับว่า ที่แท้ตนเองนั้นก็เคยสัมผัสกับร่างแยกของเกาะหายนะมาแล้ว บางทีการที่เขาได้รับชุดเกราะทหาร เกราะแม่ทัพ และเกราะราชานั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ จากนั้นผู้อาวุโสผู่ถีก็ได้แทรกขึ้นว่า อาจารย์รักเจ้ามากขนาดนี้ศิษย์น้องสามเจ้าจะไม่แสดงความรู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ หลัวเฟิงจึงได้รีบกล่าวขอบคุณผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ ทางด้านผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์จึงได้หัวเราะออกมาด้วยความพอใจ พร้อมกับได้บอกหลัวเฟิงต่อไปอีกว่า การที่จะสวมใส่เกาะหายนะได้นั้น จะต้องใช้พลังของเจ้าผู้ครองดวงดาวร้อยล้านเท่าเพียงเท่านั้น และด้วยพลังของหลัวเฟิงในตอนนี้ แน่นอนว่าก็ยังไม่สามารถสวมใส่มันได้นะครับ ผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์จึงจะนำมันไปฝากไว้ที่เผ่าเทพเพลิง เพื่อให้ศิษย์พี่รองของหลัวเฟิงดูแลให้ชั่วคราวก่อน แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์นั้น เขาก็ได้เตรียมสมบัติที่หลัวเฟิงสามารถใช้ได้ในตอนนี้ไว้ให้กับหลัวเฟิงแล้ว ซึ่งมันก็คือหยวนหุน สมบัติล้ำค่าที่เขาก็เคยมอบให้ศิษย์พี่รองของหลัวเฟิงเช่นเดียวกัน และที่สำคัญหยวนหุนนั้นก็มีความสามารถสร้างร่างแยกได้เหมือนกับเกาะหายนะนะครับ หลัวเฟิงที่ได้เห็นก็รู้ได้ทันทีนะครับว่ามันก็คือสายใยแห่งจักรวาลระหว่างมิติต่างๆ ผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์จึงได้อธิบายต่อไปอีกว่า สิ่งที่หลัวเฟิงเห็นนั้นก็คือจิตวิญญาณทั้งสี่ที่ได้แก่ทหาร แม่ทัพ ราชา และก็จักรพรรดิที่เกิดจากหยวนหุนที่เป็นสมบัติล้ำค่า เหมาะสำหรับการบ่มเพาะวิญญาณ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสายเลือดแห่งโลกของหลัวเฟิงนั่นเองนะครับ จากนั้นผู้อาวุโสผู่ถีก็ได้อธิบายต่อไปว่า เผ่าเทพเพลิงนั้นมีพรสวรรค์แต่กำเนิด จึงเป็นนักรบโดยธรรมชาติ ดังนั้นจักรพรรดิเปลวเพลิงศิษย์พี่รองของหลัวเฟิง จึงถือว่าโดดเด่นในเผ่าพันธุ์ของเขา แต่ในทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ค่อนข้างธรรมดา อาจารย์จัวซานเคอร์จึงได้สร้างสายเลือดแห่งโลกขึ้นมา เพื่อชดเชยข้อบกพร่องด้านจิตวิญญาณนั่นเองนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้น ก็ได้คิดว่าที่แท้สายเลือดแห่งโลกก็ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อการนี้เองอย่างนั้นหรือ พร้อมกับผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ได้บอกหลัวเฟิงต่อไปว่าศิษย์พี่รองของหลัวเฟิงนั้นมีร่างหลักของหยวนหุนก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนร่างแยกอีกนับล้านที่เหลือนั้นก็ให้หลัวเฟิงเลือกเอาไปบางส่วนและเหลือจากนั้นก็มอบให้สายเลือดแห่งโลกคนอื่นๆและในอนาคตเมื่อหลัวเฟิงกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงแล้วภายใต้การชี้นำและบ่มเพาะของหลัวเฟิงพวกเขาเหล่านั้นก็จะสามารถกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนนะครับหลัวเฟิงจึงได้ตอบกลับไปว่าเมื่อมีภารกิจเช่นนี้เขาก็จะพยายามจนสุดความสามารถอย่างไม่ลดละเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้ผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ยังมีสมบัติชิ้นสุดท้ายอีกชิ้นหนึ่งที่จะมอบให้กับหลัวเฟิงเขาจึงได้บอกให้หลัวเฟิงไปกับเขาพร้อมกับเขาก็ได้เสกเรือลำใหญ่ยักษ์ลำหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ออกเดินทางในทันทีส่วนทางด้านหลัวเฟิงในตอนนี้ก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าความเร็วของพวกเขานั้นก็ได้เร็วกว่าความเร็วแสงไปแล้วแต่กลับไม่เข้าสู่จักรวาลมืดแถมยังสามารถมองเห็นทิวทัศน์เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจนผู้อาวุโสผู่ถีที่เห็นว่าหลัวเฟิงเต็มไปด้วยความแปลกใจจึงได้อธิบายต่อไปว่าอาจารย์จั่วซานเคอร์นั้นก็คือหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่พูดถ้าอาจารย์บอกว่าสิ่งที่มีชีวิตนับไม่ถ้วนเมื่อสิ้นอายุขัยลงก็ควรที่จะดับสูญผู้แข็งแกร่งมากมายก็จะดับสูญถ้าอาจารย์บอกว่าดาวฤกษ์ควรจะหายไปหรือดาวเคราะห์ควรจะปลดปล่อยแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุดก็จะเป็นไปตามนั้นและเมื่ออาจารย์บอกว่าความเร็วสูงสุดไม่ใช่ความเร็วแสงอีกต่อไปแต่เป็นสิบเท่าของความเร็วแสงดังนั้นในบริเวณนี้ก็จะสามารถทำความเร็วได้ถึงสิบเท่าของความเร็วแสงพร้อมกับผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ได้ถามหลัวเฟิงว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าเนบิวลาเก้าเกลียวที่อยู่ห่างไกลออกไปนั้นมีอยู่เพื่ออะไรหลัวเฟิงก็ตอบว่าไม่รู้นะครับผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์จึงได้อธิบายต่อไปว่ามันก็คือหอคอยดวงดาวที่กำลังดูดซับพลังงานจักรวาลโดยอัตโนมัติเพื่อรักษาการทำงานของตัวมันเองและเมื่อหลัวเฟิงไม่สามารถให้พลังงานมหาศาลแก่มันได้จึงจะไม่สามารถขับเคลื่อนมันได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นหอคอยดวงดาวจึงจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปแต่หลัวเฟิงก็จะสามารถใช้แผนที่ดวงดาวแทนมันได้นะครับพร้อมกับผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ได้นำแผนที่ดวงดาวออกมาทันทีซึ่งแผนที่ดวงดาวนั้นมันสามารถบรรจุดาวผนึกจำนวนมหาศาลได้นะครับและผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์เขาก็จะใส่ดาวผนึกเข้าไปจำนวนหนึ่งร้อยดวงก่อนรอให้หลัวเฟิงฝึกจนบรรลุจึงจะสามารถนำดวงดาวผนึกที่เหลือจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดวงในหอคอยดวงดาวเข้าไปรวมไว้ในแผนที่ดวงดาวทั้งหมดนะครับหลัวเฟิงก็ได้ดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าดวงดาวผนึกที่เหล่าราชามากมายต่างแย่งชิงกันก็ได้มารวมกันอยู่ในแผนที่ดวงดาวของเขาแล้วในตอนนี้พร้อมกับหลัวเฟิงก็ได้ทดสอบใช้งานมันในทันทีซึ่งก็ปรากฏว่าดวงดาวผนึกก็ได้สร้างรูปแบบกระบวนท่าของกรงเล็บสะบั้นสวรรค์ขึ้นมาและก็ดูเหมือนว่าแผนที่ดวงดาวนั้นก็จะสามารถนำเคล็ดลับวิชาการต่อสู้ใดๆก็ได้ที่หลัวเฟิงนั้นนึกถึงเข้าไปเก็บไว้ได้นะครับหลัวเฟิงจึงได้คิดว่าแผนที่ดวงดาวนั้นก็คือสมบัติล้ำค่าสำหรับผู้ใช้พลังจิตอย่างแท้จริง พร้อมกับผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ได้อธิบายต่อไปว่า ในตอนนี้หลัวเฟิงนั้นก็มีแผนที่ดวงดาว และจิตวิญญาณแห่งแม่ทัพคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ เหลือเพียงอีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายเพียงเท่านั้น เรื่องราวในครั้งนี้ก็จะจบลงแล้ว แต่ทว่าทันใดนั้น หลัวเฟิงก็สัมผัสได้ถึงพิกัดของจักรวาลสามแห่ง และก็เงาของเศษคัมภีร์เก้าหายนะนะครับ ผู้อาวุโสจั่วสารเคอร์จึงได้บอกหลัวเฟิงต่อไปว่าคัมภีร์เก้าหายนะมีทั้งหมด ห้า ชิ้น หลัวเฟิงจะต้องไปนำเอา สาม ชิ้นที่เหลือ ที่อยู่ระดับเจ้าผู้ครองดวงดาว ระดับอมตะ และระดับเจ้าจักรวาล ที่กระจัดกระจายอยู่ในสถานที่อันตราย สาม แห่งมาทีละชิ้น และเมื่อหลัวเฟิงรวบรวมคัมภีร์ได้ครบแล้ว การขับเคลื่อนหอคอยดวงดาวก็จะอยู่ไม่ไกลอีกต่อไปนะครับ นอกจากนี้ผู้อาวุโสจั่วสารเคอร์ก็ได้ย้ำต่อไปว่า การเวลาที่เขาผ่านมานับไม่ถ้วน รวมทั้งเรื่องราวในอดีตก็เปรียบเสมือนสายลมที่พัดผ่านไป แต่เขาก็จะจดจำช่วงเวลานี้เอาไว้นะครับ หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้น จึงได้รับปากท่านอาจารย์จั่วสารเคอร์ว่า เขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำพาสายเลือดแห่งโลกยืนหยัดอยู่ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยผู้แข็งแกร่งให้ได้นะครับ พร้อมกับผู้อาวุโสจั่วสารเคอร์ก็ออกไปในทันที ส่วนทางด้านผู้อาวุโสผู่ถีก็ได้ฝากฝังให้ศิษย์น้องหลัวเฟิง ดูแลหอคอยดวงดาวต่อไป ส่วนเขานั้นก็ถือว่าสำเร็จภารกิจแล้ว จึงสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้แล้วในตอนนี้ และผู้อาวุโสผู่ถีก็ได้ออกเดินทางเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงในตอนนี้เขาก็นึกขึ้นได้นะครับว่า เพราะการทดสอบที่กดดันก่อนหน้านี้ จึงทำให้เขาไม่ได้เชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริงถึง หกพัน ปีแล้ว ทุกคนรวมทั้งครอบครัวของเขาก็คงเป็นห่วงเขาจะแย่อยู่แล้วนะครับ เขาจึงได้รีบเปิดดูอีเมล ซึ่งก็ปรากฏว่าได้รับข้อความมากมาย รวมถึงได้รับรู้เรื่องราวความเสียใจต่างๆ ของสุยชิน และก็เรื่องราวของตระกูลรอสที่มาเอาเปรียบตระกูลของเขา หลัวเฟิงจึงได้รู้สึกผิดต่อสุยชินเป็นอย่างมาก เขาจึงคิดว่ามีเพียงการใช้ทั้งชีวิตเท่านั้น จึงจะสามารถชดเชยให้สุยชินได้นะครับ จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริง และก็มุ่งตรงมายังโลกทันที แล้วก็เข้าไปทักทายหลัวผิงลูกชายของเขา ซึ่งหลัวผิงที่เห็นพ่อกลับมาก็ได้ดีใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับก็ได้เล่าถึงเรื่องราวการขยายตัวของประชากรตระกูลหลัว ที่ไปถึงดาวเคราะห์มีชีวิตนับหมื่นดวงแล้วในตอนนี้ แต่ตอนหลัวเฟิงยังอยู่ก็ยังพอบริหารจัดการได้นะครับ แต่พอหลัวเฟิงหายไปนาน และก็มีข่าวลือว่าเสียชีวิตไปแล้ว จึงทำให้กลุ่มอิทธิพลต่างๆ คิดจะแบ่งแยกดินแดนของตระกูลหลัว หลัวเฟิงที่ได้ฟังจึงได้กล่าวขอโทษลูกชายของเขา พร้อมกับได้ถามถึงสุยชินนะครับ ลูกชายของเขาจึงได้บอกต่อไปว่าท่านแม่ก็กำลังเจรจากับตัวแทนของตระกูลรอสอยู่นะครับ ซึ่งตระกูลรอสนั้นก็ได้อาศัยผู้นำที่อยู่ในระดับราชาอมตะก่อกวนเรื่องธุรกิจของตระกูลหลัวเรื่อยมา และเพื่อปกป้องผู้รับใช้สมาชิกของตระกูลหลัวก็ได้สังหารคนในตระกูลของพวกมันไปหนึ่งคนเมื่อปีก่อน จึงทำให้พวกมันฉวยโอกาสเรียกร้องค่าเสียหายจากตระกูลหลัว และที่พวกมันมาหาสุยชินในตอนนี้ก็เพื่อเจรจาเรื่องนี้นั่นเองนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้น จึงได้รีบตรวจสอบสถานะผู้นำของตระกูลรอสทันที พร้อมกับเขาก็ได้กล่าวขึ้นว่า แค่ระดับราชาอมตะขั้นต้นก็กล้าโอหังเพียงนี้เชียวหรือ ช่างรนหาที่ตายจริงๆ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่การเจรจาของทางด้านสุยชิน กับทางฝั่งตัวแทนของตระกูลรอสนะครับ ซึ่งในขณะที่ปู้หลัวหลินกำลังข่มขู่หาข้อสรุปจากตระกูลหลัวอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงของบุคคลคนหนึ่ง เดินเข้ามาอย่างช้าๆ จึงทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับหลัวเฟิงก็ได้ปรากฏตัวออกมา และก็ไม่คิดว่าตัวแทนของตระกูลรอสจะเป็นปู้หลัวหลินนะครับ สุวิชินที่เห็นดังนั้น ก็ได้รีบกระโดดกอดหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้บอกปู้หลัวหลินไปว่า พวกเจ้าฉวยโอกาสตอนข้าไม่อยู่เล่นสกปรก คิดว่าตัวเองอายุยืนเกินไปแล้วอย่างนั้นหรือ จนทางด้านปู้หลัวหลินที่กลัวจนแทบจะยืนไม่ได้แล้วในตอนนี้ รีบแก้ตัวว่ามาเจรจาเพื่อหาทางออกเพียงเท่านั้น และก็หวังว่าหลัวเฟิงจะให้อภัย เพื่อไม่ให้ทั้งสองตระกูลกลายเป็นศัตรูกันนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ฟังก็ได้โจมตีใส่ทางด้านปู้หลัวหลิน จนหลุดออกไปจากการเชื่อมต่อจักรวาลเสมือนจริง หลัวเฟิงจึงได้สั่งให้ลูกน้องของปู้หลัวหลิน บอกให้นางเชื่อมต่อกลับมาเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นคราวหน้า คนที่ตายจริง ๆ ก็จะคือร่างจริงของปู้หลัวหลินในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างแน่นอน และเพียงไม่นานหลังจากนั้น ปู้หลัวหลินก็ได้เชื่อมต่อกลับมาจริง ๆ นะครับ หลัวเฟิงจึงได้บอกว่าการเจรจาครั้งนี้ก็คงจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว พร้อมกับได้บอกให้ปู้หลัวหลินกลับไปบอกผู้นำของตระกูลรอส ถึงการกระทำต่างๆ ในครั้งนี้นะครับ และถ้าไม่มีคำตอบที่น่าพอใจ หลัวเฟิงก็จะทำให้ผู้นำตระกูล และตระกูลรอสนั้นหายไป รวมทั้งราชวงศ์ภูเขามังกรดำของปู้หลัวหลิน หลัวเฟิงก็จะไม่ละเว้นเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นพวกของหลัวเฟิงก็ได้ออกไปในทันที
และหลังจากที่หลัวเฟิงอยู่กับสุยชินแล้ว เขาก็ได้ไปรายงานเรื่องราวการทดสอบ หกพัน ปีที่ผ่านมาต่อเจ้าเมืองแห่งความโกลาหล ซึ่งเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลก็ได้บอกว่า รอให้หลัวเฟิงผ่านด่านภูเขาธงเทียนดั้งเดิมระดับเจ้าผู้ครองดวงดาวแล้ว เขาก็จะจัดการเรื่องราวให้หลัวเฟิงเข้าร่วมพันธมิตรหงส์ในนามของหลัวเฟิงอีกครั้งนะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้หลัวเฟิงคนเดียว มีโควต้าอยู่ในพันธมิตรหงส์ถึง สอง ตำแหน่ง ต่อมาหลัวเฟิงก็ได้ซื้อสุรามูลค่า สาม ล้านหน่วยหุ้นหยวน ไปมอบให้กับอาจารย์เจินเหยียนของเขาเช่นเดียวกันนะครับ และในขณะที่พวกเขากำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น หลัวเฟิงก็ได้รับข้อความจากราชาเจี้ยนท่า ผู้นำของตระกูลรอสนะครับ ซึ่งราชาเจี้ยนท่าก็ได้อ้างว่าจะมาขอขมาหลัวเฟิงด้วยตัวเองสำหรับเรื่องราวก่อนหน้านี้ และไม่ว่าราชาเจี้ยนท่าจะอ่อนน้อมถ่อมตนเพียงใด หลัวเฟิงก็ไม่อาจปล่อยเรื่องราวก่อนหน้านี้ไปได้นะครับ พร้อมกับหลัวเฟิงนั้นก็ได้เรียกร้องให้ตระกูลรอสชดใช้ค่าเสียหายด้วยทรัพย์สิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพวกมัน รวมทั้งให้ส่งมอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้กับตระกูลหลัวจัดการ และหลังจากจัดการเรื่องราวต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในที่สุดหลัวเฟิงก็ได้รับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของเขานะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ